เอาขับไม่ได้ ขับไม่ได้
โอ้เงียบๆนะพี่ทำคลิปละ
ล็อกประตู
เอาล่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุณดาเกมเมอร์ทีวีหรือ PND นะคะทุกคน ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะคะ จริงๆอ่ะตาเนี่ย รุ่นพี่หรือใครไม่รู้อ่ะรุ่นพี่เขาเชิญมา ถามว่ารุ่นพี่เขาเชิญมาทำไม คือเราจะอัดคลิปไงรุ่นพี่เขาเชิญมาเขาบอกว่าให้เราเล่นคีล่าแต่คีล่าตำแหน่งฟาร์ม แล้วก็เล่นคีล่าป่าไม่เป็นด้วยนะเนี่ยเล่นแต่บัตเตอร์ไฟป่าพอได้แต่คีล่าเนี่ยเพิ่งเคยจับ แล้วฟาร์มไม่เก่งก็เราอะ เราก็เลยแบบว่าจะเอายังไงดีวะจะให้เราเอาคีล่าไปฟาร์มเหรอเอ้ยจะให้เราเอาคีล่า
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ไป carry เหรอ แต่เราก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะว่าจะเอาคีล่าไปเล่นตำแหน่ง carry เพราะว่า
ไปกันบ้านก่อนได้เลย
เดี๋ยวมันจะเหมือนเป็นการโยนะทุกคน
ศัตรูไปด้วยกัน
นะคะ เราก็เลยคิดว่า เอาไอโอไงอะไรวะ จริงๆเราจะเล่น เอาคีล่าไปเล่น
Line 'em
mid lane ไปเล่นเลนกลางค่ะทุกคนแต่ว่า เพื่อนเรากดวีล่ามาเลนกลางโอเคเราก็ไม่อยากจะแย่งตำแหน่งเพื่อนไง เพราะว่าเพื่อนเรากดก่อนคนกดก่อนก็ต้องได้มีสิทธิ์ก่อนใช่ไหมล่ะเราก็เลยคิดอย่างนั้น แล้ว ผล ปรากฏว่า
Burn, baby, burn.
คนที่เชิญเรามาเขาก็ทำช่องยูทูบแบบผู้ติดตามประมาณ 2,000 เท่าไหร่ไม่รู้นะคะ แต่เขาก็เปิดสร้างรายได้แล้วโอเคเราจะไม่พูดถึงคนอื่นนะคะทุกคนแต่ว่าพี่เขาเชิญเรามา เพื่อที่ว่าจะให้เราเล่นวีคีล่า เล่นคีแบบเล่น แบบให้เพื่อนเล่นคีล่ามานั่นแหละ เขาจะเอา skin คีล่าไงแต่ที่เราอยากจะบอกก็คือ คีล่ามัน carry ไม่ได้ ฉันก็กลัวเพื่อนมันจะว่าไงว่าเราเอาคีล่าแบบมาเล่น carry จะโยนเหรอประมาณนั้น แล้วเลยตัดสินใจว่าจะไม่เล่นคีล่าในตานี้
ถอย
แล้วดูฝั่งข้ามนะทุกคน โอ้ไข่ดาวเพนไข่เจียวอาญา เจอทั้งอาญาเจอทั้ง เพน เราไม่กล้าสู้กับ นาตยาเลยอะ
I'll set the world ablaze.
นาตยามันจะเอาเราอะ นาตยามันไม่ยอมขึ้นบนนะ ที่เราเอาแต่เล่น RoV เพราะว่าเกมอื่นเราไม่อยากเล่นมันน่าเบื่อ
Breakthrough!
คือมันเป็นเกมที่เราไม่อยากเล่นแล้วอะเข้าใจปะ บางอยากเล่นเกมทีในมือถือแต่ลืมจะบอกไปจะบอกว่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
พื้นที่ในโทรศัพท์ไม่พอค่ะทุกคน 64 GB มันไม่พอ
An ally has been defeated.
เอาไม่ตาย
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
พระเจ้า
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
มันไม่ตายอ่ะ
You have defeated an enemy.
สุดยอด
An ally has been defeated.
รู้สึกว่าเอลสูจะหิวนะคะทุกคน โอ้ my god
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่เอาแล้ว ฝังคำกันหนังหนาเหลือเกิน ไม่ชอบอาญาเลยว่ะ
ได้เลย
แล้วเข้าใจแล้วว่าทำไมคนเล่นแรงเขาถึงได้แบนอาญา มันเกลียนอย่างนี้นี่เอง
Turn the heat up.
An enemy has been defeated.
แต่เล่นตาย เนี่ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated.
ไม่รู้จะเล่นเซตไหนดีอะทุกคน คลิปที่เราทำได้ก็มีแค่นี้แหละก็คือคลิป
Burn, baby, burn.
RoV นะคะทุกคน ก็คืออยากจะ
An enemy has been
คือเราก็ อยากจะทำคลิปสอน
ไม่อยากจะเชื่อ
defeated.
อย่างนี้แหละ แบบทำคลิปความรู้ไง แต่แบบคลิปความรู้ก็ไม่ค่อยจะมีใครดูหรอก
Ultimate.
ส่วนใหญ่เขาจะคลิปบันเทิงกัน
Double kill.
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
กลัวเพนมาว่ะ
โจมตี
This is going to be hot, hot,
ได้เลย
hot.
คือกลัวเพนอะ
Line 'em up.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่มีฟิกเกอร์ด้วยเรา
Yeah.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ทำได้แค่เคลียร์คีปค่ะทุกคน โอ้ยเพนมา
Enemy bloodbath.
ไม่ได้ไม่ได้อ่ะ
Shut down. Double kill.
อ้า ว
พอใจเย็นๆเราชนะได้นะ
An ally has been defeated.
ถ้าจะยากจะมาไหมไม่มามั้ง
โจมตีป้อมโจมตีป้อมศัตรูเลย
Turn the heat up.
โจมตีป้อมศัตรูเลยป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
ถอยถอยถอยฝั่งมันมาแล้วโหลดหลายเกมก็ได้นะแต่เล่น
I'll set the world ablaze.
ไม่ไหวหรอกแค่เกนชินยังไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลยช่วงนี้
เลนมังกรระวังได้เลย
Breakthrough!
โอ้ยเอลสู
ป้อมเลน Dark ของเราถูก โจมตี
This is going to be hot, hot, hot.
อย่าเอาอาญาที่เป่งเอ้ยมันไส้
ลุยเลย
โอ้ยครึ่งหลอด
skill ultimate ยังไม่พร้อมได้เลย
ไม่ได้ละ
รวมตัว ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ถ้าเพมาก็งานเข้า
Defeated.
มันเอา
กำลังไป
มังกรอีกแล้วว่า
ฝากดูแลป้อมด้วย ได้เลย
Feeling it.
ฝากดูแลป้อมด้วย
An enemy has been defeated.
ดีมาก กำลังไป
Your tower
เสียป้อมไม่เพน
destroyed. Your team has destroyed a tower.
คือเราต้อง แลกกันใช่ไหม
Turn the heat up.
An enemy has been defeated.
โจมตี เห็น
Yeah. Burst! Line 'em up.
Nice ขอใจเย็นๆเราชนะได้
Ultimate.
ถอย
Shut down. An ally has been defeated.
มันเอาฉันอีกแล้วค่ะ
You have been defeated.
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
เคลียร์ creep เลนมังกรที ได้เลย
เออ
An ally has been defeated.
ฉันกลัวเพ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
น กลัวมากๆเลยด้วยอ่ะ
Breakthrough!
An enemy has been defeated.
ขอโทษ ด้วย ใจเย็นๆเราชนะ
An ally has been defeated.
ได้นะ
มันเอามา อีกแล้วอ่ะโอ้ยกลัวเว้ย
I'll set the world ablaze.
รวมตัว ได้เลย
กลัวเพนอ่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
บวกตำรวจ บวกตำรวจ
Burn, baby, burn.
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
เลนดัก super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Turn the heat up.
Enemy ultimate. Shut down.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Enemy ultimate. Enemy double kill. Shut down.
โจมตีถอย
An ally has been defeated. Ace. Your tower has been destroyed.
ให้ตายสิซาร่า ทำไมเพลงมันโกงอย่างวะ
Min Chan Horn I Wing.
Dark Slayer has been defeated.
คือมันแรงเกินไปไหมอะ
Breakthrough! Line 'em up.
อื
โจมตีอับระวังพุ่มไม้ด้วยได้เลย
ม
เพลงทิพย์เลนดักที
Breakthrough!
An ally has been defeated.
This is going to be hot.
Holy Dragon ดูแลสวย
Burst! This'll hurt!
Enemy double kill! An ally has been defeated. Shut down! Double kill!
โหดเกินกำลังไป
ชี้เป่งแล้ว
Your tower has been destroyed. Triple kill!
กลับสวย
Set the world ablaze.
ถอย
Breakthrough!
ป้อมเลนกลางของเรา ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
Burn, baby, burn.
ได้เลย
เออตายแล้วไงโอ้ย
ลุย
Turn the heat up.
บ่าย 1:46
Shut down!
ขอโทษด้วยใจเย็นๆเราชนะได้นะ
งานเข้าละ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
มันไม่เข้าอ่ะตีไม่ เข้า
This is going to be hot, hot, hot.
ถอย ได้เลย
อืม
An enemy has been defeated.
ตัว ตายแน่
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ๆเอ้ย
Line 'em up. This'll hurt! Yeah.
ไม่อยากเอาคีเออแล้วบอกว่าจะให้เล่นคีล่า
ถอย ได้เลย
แค่เล่นคีล่าฉันก็ยังไม่กล้าเล่นเลยอ่ะ คีล่า carry อย่างนี้เหรอ โอ้ยเบิร์ดอาญาโว้ย
ได้เลย
I'll set the world
An
เฮ้ย
ablaze.
enemy has been
ขอ
เกมฉัน
ด้วยใจเย็นๆเรา
defeated. An ally has been defeated.
ชนะ ได้นะ
An ally has been defeated.
ถอย
Enemy double kill.
ถอย
This is going to be hot, hot, hot.
Breakthrough!
Enemy ultimate.
กำลัง รอเกิด
You have defeated an enemy.
ได้เลย
Your tower has been destroyed.
รวมตัว
ไวโอไกลกันบ้านไม่อยู่แล้ว
Breakthrough!
ป้อมในของเราถูกโจมตี Holy Dragon has defeated.
ได้เลย
ไม่ไหวใกล้ไม่ไหวแล้วครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Burn, baby, burn!
ใกล้ไม่ไหวแล้วเพราะว่า กลัวโดนล้วง
Breakthrough!
ไอเพมันจะมาหรือเปล่าวะ
I'll set the world.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ถอย
Enemy onslaught. An enemy has been defeated.
Burst!
ระแวงนะเนี่ย ระแวงโดน เนี่ย
This is going to be hot, hot, hot.
เฮ้ยเพน ว่าไม่ไหวว่าไม่ไหว
Please die!
Shut down.
ร้อนมาแล้วจ้า
ป้อมในของเรา
ตายซะ
ถูกโจมตี
Defeated an enemy.
น่ารำคาญ
การปฏิเสธ
คำเดียวนะอย่าอยู่เลยแกน่ะ
ช่วยดู วีรา
เบื่อเว้ยเบื่อฝังข้ามาก
skill ultimate ได้เลย
Turn the heat up.
ออกขอ สะท้อน
Breakthrough!
ไม่แน่ กูอาจจะตายเพน
Dark Slayer ยังไม่เกิดได้เลย
Burst!
โจมตีป้อมศัตรูเลยได้เลย
Your team has destroyed a tower.
Burn, baby, burn. Breakthrough!
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
ถอย Dark Slayer Dark Slayer ยังได้เลย ระวังพุ่มไม้ด้วย
Infinite Slayer has appeared.
I'll set the world ablaze.
Prepare for the final battle.
ต้องการกำลังเสริม ได้เลย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
Infinite Slayer
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
Enemy double kill.
ลุย
Ultimate. An ally has been defeated.
ถอย
Double kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
งานเข้าละ
ถอย Burst. ได้เลย
Breakthrough! Your tower has been destroyed. Shut down.
กลับไปกันบ้านก่อน
สวยพี่สวย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ปฏิเสธถูกลบล้าง
ไม่ไหวแล้ว
Defeat.
แพ้ก็แพ้เถอะได้แค่นี้แหละอย่างน้อยมันก็ไม่ใช่แรงอะนี่ค่ะทุกคนปิดคลิปแล้วค่ะ